เออเลือกไปเลือกมาก็มาลงตัวที่ร้านอาหารทิวตาลนะครับ บรรยากาศของร้านอาหารทิวตาลก็ น่ารับประทานอาหารอยู่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศติดกับชายทะเลเหมือนกัน
รอรอเก็บโต๊ะก่อน ข้างนอกข้างนอกร้อน
ได้ไหมชายทะเลนี้
อ่าเขาบอกเราตอนนี้ตอนนี้กำลังเก็บ
ทะเลสัตหีบในยามนี้นะครับสวยมากเลย จะเห็นบรรยากาศของท้องทะเลท้องฟ้าที่แจ่มใส ร้านอาหารที่ ติดกับ ทะเล สัตหีบ เห็นน้ำทะเลสีคราม ตัดกับ เส้นเขากับขอบฟ้านะครับ บรรยากาศของทะเลสัตหีบสวยงามจริงๆ บรรยากาศติดชายทะเลนะครับจากร้านทิวตาลเดี๋ยวเราก็จะสั่งอาหารรับประทานกันจากร้านนี้นะครับ
เออไม่เป็นไรมองเห็นอยู่ ติดก้นเนี่ย โดนแดดป่ะโดนแดดป่ะฝั่งนั้นอ่ะ ให้ขยับมาโต๊ะนี้
ก็บรรยากาศก็ อากาศเย็นสบายนะครับ
เอาละ แม่ชอบกินทางไหนน้ำพริกไหม
ในขณะนี้อาหารก็มาแล้วหนึ่งอย่างนะครับ แต่ว่าคนหิวมากแล้วเพราะตอนนี้เลยเที่ยงมาเป็นเท่าไหร่แล้วบ่ายโมงสองโมงแล้วมั้ง คงเกือบสองโมงแล้วมั้ง อาหารมาหนึ่งอย่างก็ทานกันไปก่อน
ค่อยรอนี้แล้วกัน
นะครับ เดี๋ยวก็จะตามมาเรื่อยๆใครหิวก็ทานก่อนได้เลยนะครับ
รอกุ้งอบเส้นแล้วกัน
ตอนนี้อาหารก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับมีสองสามอย่างยังเหลืออีกสองอย่าง
ชอบมาก
ยังขาดอะไรที่ยังไม่มาเนี่ย
ต้มยำกุ้งต้มยำทะเลป่ะ
ต้มยำทะเลกับอะไรยำวุ้นเส้นน่ะ
นี่กุ้งอบวุ้นเส้น
เดี๋ยวเราก็ทานกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อ่าหิวขนาดไหนท่านก็ชมกันเอาเอง <laughs> นี่ขยับ ขนาดยังมาไม่ครบนะยังขาดอีกวุ้นเส้นยำอะไรนะ <laughs> กุ้งอบวุ้นเส้นอีกอย่างหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเลยอาหารกลางวันมาถึงบ่ายสองเศษแล้ว
วันนี้ตอนนี้น่าจะประมาณ
จะเห็นบรรยากาศของ เรือทะเลนะครับ ของทะเลสัตหีบ นี่ครับก็มี ในท้ายเรืออยู่ในเรือด้วย ลำโน้นก็กำลังจะออกนะครับ กำลังติด เครื่องยนต์ ภาพสวยงามอย่างนี้นะครับก็เป็น ทะเลสัตหีบนะครับ บริเวณใกล้กับฐานทัพเรือสัตหีบ มีโอกาสก็ มาเที่ยวชมกันนะครับบรรยากาศอันสวยงาม น่าประทับใจอีกที่หนึ่งที่น่ามาเที่ยวชม ในบรรยากาศของเมืองไทยเรา อ่า
เอาป่ะแม่ตัวเล็กอ่ะ
เสร็จแล้วเราก็ซื้อของฝากชายทะเลกันนะครับ
เอาสั่งเอา
เอ่อเป็นปลาอะไรนะครับ
โลโล
ปลาที่ขน
ปลาอะไรนะลูก
ปลาอะไรนะผลผล
ปลาที่ขน
ปลา
ปลาที่ผล
ปลาทิพผลเขาเรียกปลาทิพผล
จ้า บางคนก็เรียกปลาลัง
อุ้ยมันสดอุ้ยฟิวฟิว
ก็ดูคล้ายๆกับปลาทูนะ
ไม่เป็นไร อันนั้นปลาโม่งค่ะ
อันนี้ปลาโม่งอ่ะ
เหมือนกับปลาทู
ก็ซื้อกันสดๆเลยนะครับตรง
ถ้าคนจันทบุรีเรียกปลาลัง ใช่
ชายหาดของสัตหีบนี้
แล้วร้านนี้ไปทำอะไรคะต้มยำ
ต้มยำก็ได้
ต้มยำก็ได้ค่ะทอด
ทอดก็ได้เนี่ยทอดทอดทอดแบบเมื่อกี้อ่ะ
เขาบอกเขาต้มข้าวต้มนะอร่อยมากเลยเนี่ยถ้าทอดคือสดๆจริงนะต้มข้าวต้มมา
แล้วเนี่ยทั้งกุ้งทั้งอะไรอยู่ในตู้เย็น กุ้งอยู่ในตู้ไม่น่าเดี๋ยวไปก็ไม่ได้ทำอะไรดี
ซื้อปลากันบริเวณชายหาดสัตหีบนี่เอง
ถึงถึงได้นี้ช้อนเลย ไหนล่ะมาขอน้ำแข็งเข้าไปด้วยไง
อืม
<laughs>
ไปไกล
แม่
อ่าแช่เย็นให้เรียบร้อย
มีอะไร โอ้ยโกนอันนี้ไงจานเนี่ยนี่โอ้ยโกน
ก็ เป็นแม่ค้าขายปลาพื้นบ้านนะครับก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับ
อันนู้นอันนู้นอันนู้น
เงินทองไม่รั่วไหลไปไหนเนาะอยู่กับคนไทยเรานี่แหละ
ใส่ใส่ใส่ด้วยกันก็ได้
ใส่ด้วยกันนะ
ถุงมันเล็ก
เออใส่ด้วยกัน
ต้องบอกน้ำแข็งเลย
เอาใส่ไปด้วยกันได้ไหม
เออ
ไหว นิดเดียวเอง
ใส่ไปเลย
ก็
เออได้เนี่ยเออ
ได้เดียว
ยังสดๆขึ้นมาจากทะเลเลยเนาะ
ดีดีดี ป้าคืนถุงป้าก่อน
ค่ะคืนถุง
ขอบคุณมากนะครับป้า
จ้าให้ขายดีขายดีขายหมดนะ
บรรบรรยากาศของหาดเทียนทะเลนะครับ อ่าตอนนี้เราก็
รถพ่อรถ
มาเดินเที่ยวกันอยู่ที่หาดเทียนทะเล
ชิว
โอ้เย็น
เย็นจังเลยอ่ะ
โอ้โหเธอ ร้านอะไรอยู่ได้เนี่ย
ก็ไม่รู้นี่นะไม่เคยมาไม่คนแถวนี้
โอ้ร้านอาหารนี้น่านั่งมากเลย เออ สวยงามสวยงาม นะครับสถานที่ท่องเที่ยวหาดเทียนทะเลนะครับ ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ของทหารเรือนะครับ วันนี้เราก็จะเดินเล่นชายหาดกันที่ หาดเทียนทะเล สวัสดีครับ บรรยากาศของเทียนทะเลนะครับ ก็มาชม ชายหาด เทียนทะเลของฐานทัพเรือสัตหีบ ก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำ ครอบครัวหันษาเราก็ ทำการ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ชายทะเลที่นี่ก็มีนักท่องเที่ยว นะครับพอสมควร แล้วก็มีเต็นท์ที่ พัก ซึ่งจะมีผู้มาค้างคืนนะครับ ในบรรยากาศที่ ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับเพราะว่า เป็นเขตของทหารเรือนะครับ ก็ในทะเลยามบ่าย ลมเย็นสบายนะครับ มีโอกาสก็ มาเที่ยวกันนะครับ บรรยากาศของเมืองไทยนะครับไปที่ไหนก็สวยงามไปหมด นะครับ เล่นน้ำทะเลกันสนุกสนานไปเลยนะครับ อากาศสบายๆ โอเคไหมครับครอบครัวหันษา ไปร้านของฝากกันอีกแล้วนะครับที่ตอด ทุเรียนทอด อ่าร้านนี้ก็จะมีทุเรียนทอดขายอ่าแม่ค้าโปรโมทร้านค้าหน่อยครับ <laughs> ชูสองนิ้วหน่อย
เป็นร้านใหม่นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะตอนทุเรียนทอดค่ะ
อ่าตอดทุเรียนทอดนะครับ
แม่ค้าน่ารักมากเลย
อ่านอกจากทุเรียนทอดแล้วนะครับก็ยังมี
เดี๋ยวนี้เปล่า
อ่าอาหารทะเลแห้งด้วยนะครับ
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้หกสิบบาทค่ะ แล้วก็ที่เหลือหนึ่งร้อยบาท
หกก็ร้อย
ค่ะ
เยอะอะไรลูก นี่ตัวมันใหญ่เหรอ
อ่า มีทั้งปลาหมึกนี่ไหมปลาหมึกปลาอะไรเนี่ย
อ่า
เยอะแยะหมดเลยนะครับ
เอาแต่ทุเรียนใช่ไหม
ก็น่าแวะซื้อเป็นของฝากนะครับแม่ค้าก็น่ารักเนี่ย
กินมา
อ่า
เอามา เนี่ยเหรอ เอาเพชรเหรอ เอาเพชรเหรอ อันนี้เพชรอันนี้ไม่เพชร เหมือนกันนะ
อะไรเลือกทุเรียนทอดอย่างเดียวเลย
เอาทุเรียนทอดอย่างเดียวดีกว่า
นี่ไม่มีกระตอยมีแต่อย่างเงี้ย
ปลาหมึกแม่เอาเปล่า
ไม่เอามันทอดแล้วมันแข็ง
เป็นงานซอยค่ะ
ทะเลไม่เคยหลับไหล สายลม แสงแดด อันประทับทา ตรึงใจ
สำหรับการท่องเที่ยว ในวันพ่อวันนี้ ก็ต้องขอ ขอบใจ ลูกสาวกับลูกเขยมากนะครับ ที่ได้สร้างความสุขให้กับคุณพ่อ ก็ขอให้ ผลบุญ จงย้อนกลับมาให้ลูกทั้งสองจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะครับ